สวัสดีคร
สวัสัดีครับพี่น้องแฟนคลับสุขุมสุขคนครับวันนี้กินข้าวครับกินข้าวกับลูกชายครับ
บ
ลูกชายกับหลานสาวเนาะหลานสาวหลานสาวเอา
ลูกสาว
มาวันนี้เสนอเมนูแซลมอน
เงียบ
แซลมอนช่วงกักตัวโควิด
กับปูนิ่ม กับปูนิ่มกับปูนิ่ม
นั่น
อ่า
อะไรนะ
ปูนิ่ม
ช่วงกักตัวปูนิ่มอะไรเนี่ยเสนอไป
มันคือสลัดปูนิ่ม
อะไรนะ
สลัดปูนิ่ม
แล้วสลัดปูนิ่ม
อันนี้แซลมอน
เออ ไหนอาจารย์อาจารย์เอาไหม
ข้าวไหม
เอานี่ข้าวไหม
เอาไหม
ข้าวเหรอ
เอาด้วย
เอาจานให้พี่การ์ดด้วย
นี่ค่ะ
พี่การ์ดปุ๊บปั๊บ กินแซลมอนกับพ่อแล้วก็ไก่อะไรนี่เขาเรียกอะไรนี่ เอิ้นหยังนี่ เขาเอิ้นหยังนี่
ไก่ เค เอฟ ซี
<laughs> เอานี่ กินไก่
อืม
ไก่กินไก่ แซ่บบ่
แบบ
ฮะ แซ่บบ่
โห
อืม
เอาปูนิ่มไหมแม่
นี่ไงให้อุ้ยคลุกก่อนดิ
พูดยังไง
อ่ากินยังไงอ่ะไหนน้ำจิ้ม
ก็คุกอะ
ก็คลุกหนูก็คนคนให้มันเข้ากันก่อนดิ
นี่น้ำจิ้ม นี่เขาเรียกน้ำจิ้มอะไรนี่ ตับ
โชยุ
โชยุ
นั่นไงน้ำจิ้ม อืมคน
อืม ขึ้นจมูกเลยอ่ะ
พี่กายเป็นคนใส่หรือว่าไม่ได้ใส่
ไก่แซลมอน ผักไม่มี
ไม่ผัก
ฮะ
ไม่ผัก
ไม่เยอะเท่าไหร่
อะไร
เขาไม่ได้ให้ผักนั้นมาเหรอ
ไม่ผักอะไร
ไม่ได้
อะไรที่เป็นเฟรนช์ฟรายอ่ะ
ข้างล่างไง ข้างล่างแซลมอน
อ๋อตรงนี้ปั๊บ อืมฮะแซลมอนเนี่ย
แซลมอนเยอะมาก
นี่ไง เยอะมาก
ทุกคนกักทุกคนกักตัวครบแล้วเหลือพี่กายคนเดียวใช่ไหม
กักตัวครบแล้วเหรอพี่การ์ด
เฮ้ยพรุ่งนี้หนูก็ออกได้แล้ว
ฮะ
พรุ่งนี้หนูก็ออกได้ละ พรุ่งนี้หนูจะไปกินข้าวที่ไหน
กินเซเว่น
อ่ะ
เราจะก้อยแซลมอนสักวันเนาะ
เดี๋ยว
เอาแซลมอนเอาแซลมอนมาก้อยใส่ข้าวคั่วหัวหอม
แล้วหนูจะ
เอามันไม่ตายนะเนี่ยมันดิ้นได้อยู่นี่
จะกลับ จะกลับกรุงเทพวันไหนนะ
หนูกลับกรุงเทพวันที่สี่
จองจองเครื่องได้เลื่อนตั๋ว
ดีที่เขาไม่คิด
ครับปะ เป็นไง กินไก่
น้ำมะเขือเทศกับซอส
อันนี้เขาเรียกอะไรนี่
วาซาบิ
ฮะ
วาซาบิอยากกินอยากกินมันคือ
วาซาบิพี่น้อง
อือหือจี๊ด
ชิมเหมือนกันนะ
หินเด็
เอาอะไรไว้ให้ยาย ยายกินอะไร
ยายกิน
หลานกินแซลมอน
ต้ม ต้มหัวปลาแซลมอนไอหัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วเนาะยายยิ่งกินอร่อย
แซลมอน
เหรอ
อืมของยายยิ่งอร่อย
อันนี้แค่ครึ่งกิโล
อืม
อันนี้แค่ครึ่งกิโล
เยอะอยู่
อ่ะอันนี้ไก่ เค เอฟ ซี แล้วนี่
ใช่เขาไม่ได้จ่ายเราจ่าย
ฮะ
เขาไม่ได้จ่าย
ใครเขาไม่ได้จ่าย
เขาก็คืออ่ายังไงอ่ะเหมือนสปอนเซอร์
ใครสปอนเซอร์
นะ
ใครสปอนเซอร์
สปอนเซอร์หลักนั่งอยู่นี่
หืม
<laughs> นั่งอยู่นู่น
ใครจ่ายหืม
เขาจ่ายเราไม่ได้จ่าย
อืมเรากินอย่างเดียวใช่ไหมไงไม่ได้ที่กินก็กิน
เราจะ อิ่มอิ่มจังตังอยู่ครบใช่ไหม
เราก็กินไป
เนื้อปูหวานหวาน
อืม
เอาไหมแม่
มันไม่กินแม่อิ่มแล้ว
อืมเสียงดี
แซ่บเหรอ
แม่ไปขอยายก็ได้แม่ไปขอหัวปลายายก็ได้
นี่คืออะไร
ปู
ฮะ
กล้ามปูกับปู
ปูกับก้ามปูอ่ะอ๋อต้องถามลูกไส้ด้วยครับพี่น้องครับเพราะลูกไส้กินดู <laughs> ค่ะวิการเหรอ
คนในเมืองนี่กินเยอะ
ยัง
คนยัง
กว่า
กินนะ
กินมานานไงกินเยอะกว่าปั๊บ
ไม่ใช่มามีเนี่ยบอกต้องเอาแซลมอนไปก้อยก้อยใส่พริกกับหัวบ้านเฮาอยู่นะครับ
อยู่กรุงเทพก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่
ก้อยใส่พริกกับหัวบ้านเฮานี่
แพง
อีกแบบนึงรสชาติอีกแบบนึงครับนะครับ
แซ่บหลาย
แซ่บแซ่บ
เค เอฟ ซี เยอะมาก
ฮะ
เค เอฟ ซี เยอะมาก
เหรอก็อร่อยไงใช่ไหม
อุ้ย
อืมนี่ไงไม่เห็นเลยไปตักเข้ามาอีกนิดนึงเดี๋ยวให้เห็น
พอจะรับสายอยากรับสายไหม
เนาะ อ้าว
นั่งลงนั้นนิดนึง
อืมได้นี่ไงพอละ
มันจะได้
เป็นไงรสชาติดีไหม แซ่บปะ
เจ็บลิ้น
หืม
ลิ้นพองอยู่
ทำไมอ่ะ หืมไปโดนอะไร
กัดลิ้นตัวเอง
อ้าว
ยังไม่ได้ทายาเลยเนี่ย
หืม
ตั้งแต่มันเป็นยังไม่ได้ทายาเลย
เป็นนานแล้วเหรอ
อ๋อใช่
เป็นกี่วัน
สองสามวันได้แล้ว
อืม
รสชาติรสชาติอร่อยอีกแบบหนึ่งนะ
กลมกล่อม
ฮะ
กลมกล่อม
อืม ไข่ตัวนี้ด้วย ฮะ
อย่าหินนะ
อืม
อยากกินไก่ เค เอฟ ซี กับวาซาบินะ
วาซาบิไก่ เค เอฟ ซี ครับ
อย่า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 
ชิมดูชิมดู
ถ้าหินขึ้นมาไปช่วยนะ
<laughs>
เหมือนพ่อผสมมันลงไปอีกอะ พ่อวาซาบิไป
ฮะ
ไปวางไว้บนไก่ เค เอฟ ซี เนี่ย
มันขึ้นจมูก
แล้วก็กัดกัน
<laughs> เอาดูไหม
อ่า
อืม มา
ไม่อะ
ลองเบิ่งพี่น้อง เสียลูกไส้เหมือนกันนะ ไก่วาซาบิ เฮ้ย
หินตาย
เออ <laughs> ชิมเบิ้ง นี่ ไก่วาซาบิ
อย่าหินนะ
นะ
อันนี้ก็
อืม
เป็นยังไง โอ้โห เป็นยังไง โอ้พ่อสำลักแล้วอ่ะพ่อสำลักแล้ว
โอ้ย
พ่อเห่าแล้ว
ไก่วาซาบิ
แม่ขอน้ำหน่อยแม่
ขายกันคนนั้นเลย
อร่อยไหม
เป็นไงอ่ะ
เจ็บลิ้น
อือหือเอาน้ำ
เดี๋ยวค่อยพ่อเดี๋ยวค่อยแม่ทายาให้
เอา เอาเปิดนะเปิดยังเอาน้ำ กินน้ำด้วย มันจะหกไหมพ่อ
ทำไมแอร์ไม่เย็น
มันจะหก
หรือมันเพิ่งเปิด
น้ำ
เพิ่งเปิด เพิ่งเปิดแอร์นี่
พ่อจะอยากกินอันนี้นะเอาไม่ปุ่น
กินป่นหนึ่งพัก พาลูกพาร้านกินครับพี่น้องครับ
สำลักวาซาบิแล้ว
แพ้วาซาบิพี่น้องเอ้ย
อย่าเห่าใส่วาซาบินะ
เอาจะเห่ายังไง <laughs> คนนะนี่
อย่าเห่านะอย่าเห่า แซลมอน
อะไร
พ่อกับลูกกินแซลมอนครับ เมียกินนั่นต้มผักพี่น้อง แซ่บคือกัน เราก็เกี๊ยวทั่วเท่านี้ เนาะ คือมันดอกกระเจียวขึ้นมา รสชาติเป็นไง
อะไร
ฮะ อร่อยพี่คัดบอกว่าอร่อย
หนัง
ฮะ
มองหน้า
กรุบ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 
เอ้า มีอะไรอ่ะ
เป็นการกักตัวที่อ้วน ไม่มีของ
แล้วก็ อ้วน
ผักตัวสิบวันอ้วน
ปอปอตัวปอกลับ
ฮะเอาปูครับปู พี่กัดเอาปูยัง
หนูกินแล้ว
ฮะ
กินไปชิ้นหนึ่งอ่ะ
แล้วแม่
เอาอีกไหมล่ะ
แม่ทำไมไม่ได้กิน
ไม่เอากลับไหมล่ะ
แม่อิ่มแล้ว
ทำไมวะ
ฮะ อะไร
เอา เอานี่
เขาบอกก็กินดิ
ฮะ
พ่อยังไม่ได้กิน
ไม่ให้ให้ปั๊บไง
ไอพ่อต้องกิน
เอาพ่อกินอะไรก็ได้
ต้องทุกคน ทุกคนต้องกิน
เอาลูกลูกอิ่มหรือยัง
ยัง
นะ นี่
สลับปูนิ่มสู้
เอาชิมดูดิฮะ
สู้ไปกินที่ร้านไม่ได้เนาะไปกินที่ร้านอร่อยกว่า
ซื้อมาจากร้านไซโค
หืม
ซื้อมาจากร้านไซโคเทียมนา
นี่เหรอ
ใช่ ใช่
เป็นไง
เผ็ด
เจอกันนะเธอนี่
แบบแม่น้อย แบ่งแม่น้อย
หืม
แบ่งแม่น้อย
อืม แซลมอนเหรอปั๊บเอาแซลมอนให้แม่ จานมา อืมไม่ยอมเข้ากล้องกับเราก็อย่างนี้แหละ อืมใช่ไหม
หลังไม้หลังไม้
อ่า
อืม คนอยู่เบื้องหลัง วันนี้ใครเป็นเจ้าภาพ
เอา
มาไปกินพ่อจะเอาน้ำ
ฮะ
เอาน้ำนะครับ
เอามาฮะ กัดเป็นไง
กินจะอิ่มแล้ว
อิ่มยัง ขาด อืมอะไรลูก
กับ กับกรุงเทพน้ำหนักขึ้นกี่กิโล
โอ้โหน่าจะเยอะ
ยี่สิบ
อืม
อืมไม่ขนาดนั้น
ยี่สิบกรัม
เฮ้ย <laughs>
ยี่สิบกรัม
เอาไก่เนี่ย แซลมอนมา
อ้าว
แซลมอนมาไก่ เค เอฟ ซี
ไม่มีใครกินเลย
แสบลิ้น
หืม
แสบลิ้น
รู้งี้ซื้อแซลมอนโลนึงนะ เค เอฟ ซี ไม่ต้องเอา
อืม อร่อยไหม
เส้นขาวๆเขามีไว้กินกับแซลมอน
นะ
ก็แม่เห็น เค เอฟ ซี กล่องใหญ่แล้วไงแม่ก็เลยซื้อแซลมอนแค่ครึ่งโล
ข้าวที่พี่กาสั่งก็ยังไม่ได้พี่กาแม่แม่ไม่ได้ซื้อ ว่ามีไก่ เค เอฟ ซี มาแทน แต่บอ
<laughs>
กินจะอิ่มแล้วนะ
หลายบอ อีหลีติ
หนัง
ฮะ
คือหนัง
อีหลีติ จริงเหรอ
เราพูดดูสิอีหยัง
อีหยัง
แปลว่าอะไรอีหยังแปลว่าอะไร
อะไร
อะไรล่ะ
ไง
อีหยังแปลว่าอะไร ก็คืออะไร มันแปลว่าอะไร
ที่ก็อะไร
ก็อะไรล่ะ
ลูกอีสานกับลูกกรุงเทพคุยกันพี่น้อง อืม ลูกอีสานกับลูกกรุงเทพคุยกัน อืม ยังไงได้ไหม
พ่อหันมาพ่อหันมาดูผักกับแม่พ่ออยากกินผัก เอาไหมเอาผักไปกินกับ
ครับบ่มันแนวทางพี่น้องครับ
อีหลีติคือจริงเหรอ
กินแซลมอนไปครับมันบ่มันปานใดขันก้อยใส่พริกกับขัวบ้านเฮาก็แซ่บบาทหนึ่งครับ อ่า
ต้องเอาไปตำอ่ะ
ฮะ
ต้องเอาไปตำอ่ะ
ใช่ ฮะ เอาไปก้อยยำยำแซลมอน
ไม่มียำ
อันนี้จุแซลมอน
ยังไม่มียำ
ฮะ
ยังไม่มียำ
จุแซลมอนครับ
ยังไม่ได้กิน
แซ่บพี่น้องครับฝากพี่น้องแฟนคลับสู่ทุกคนครับติดตามกดแชร์กดไลค์พญามามีครับ กับลูกไส้ครับมื้อนี้กับลูกไส้
ขออีกชิ้นหนึ่ง
อืม เอากินให้แม่
ครับ
เอาเลยปะ
อืม
เอาเลยไป
ยกให้หมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ขอชิ้นหนึ่ง
อืมเอา
ลูกชายยังหิว
ขอชิ้นหนึ่ง
ลูกชายยังอีกเดียวอ่ะ
อ่าสองชิ้นนะแม่เอาไปเลย
แบ่งกันเอา
แล้วพี่กัสกินอะไรทีนี้
จะกินโคสลอ
ให้แม่
โคซาลอ
อืม
เลือกของเลยนะตัวสโลนะ
อืมโอเคครับ
ของที่ซอ
ของแม่ใช่ไหม
อืม
ของมัดมันบอ
ของคนจ่ายตังค์คนจ่ายตังค์เลยกี่ชิ้นนี่
มากกว่าหนึ่งชิ้นมากกว่าสอง
เอา ฝากพี่น้องสุขุมครับติดตามกดแชร์กดไลค์ ให้พ่อใหญ่มามิครับพี่น้องครับกับลูกชายกับหลานสาวครับหลานสาว
ร้านเขาจะกลับแล้ว
อืม อันที่สี่ก็กลับแล้วใช่ไหม วันสี่ก็กลับแล้วครับเดินทางกลับแล้ว
อยู่มายังไม่ถึงเดือนเลยนะ
อืม
อะไรนะมา
ถึงเดือนแล้ว
มา มาอยู่
มาตอนไหนมาวันไหน
ยี่สิบแปดมีนา
มาอยู่อุบลไม่ได้กลับกรุงเทพเพราะติดโควิด
<laughs> ติดโควิดครับพี่น้องครับเบิร์ดเงื่อนครับติดเบิร์ดครอบครัวเลยพี่น้องครับ
จะกักตัวครบนะ
เหลือแต่ยาย
แต่ก็สู้แต่ก็สู้อืม
สิบวัน
สู้ส่วนกักโตครับพี่น้องครับกินทั้งสี่นะครับสั่งมากินเอาพี่น้องครับเอา สำหรับคลิปนี้พี่น้องมีพร้อมพร้อมกับลูกชายครับหลานสาวครับกล่าวคำว่าสวัสดีและขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ